ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่
สบายดีมีสุขพี่น้องป้องป่ายสุขคู่สุขคนนะครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพามาเที่ยวมาชมคอกหมูป่าบ้านๆนะครับ อัปเดตให้เบิ่งว่าแม่พันธุ์ที่บ่าวแอดคัดสรรมา เราคัดแบบใดเราเลือกแบบใดเราเบิ่งลักษณะแม่พันธุ์แบบใดที่เราจะไป เอามาเลี้ยงในคอกของเฮาเพื่อมันจะต่อยอดเป็นพันธุ์ลูกดกให้เฮาเหมือนที่บ่าวแอดได้ ทำ มาแล้วก็สำเร็จนะครับ มันจะมีแต่พันธุ์ลูกดก ตรงนี้บ่าวแอดก็อยากแนะนำเกษตรกรแต่ละผู้แต่ละคนนะวันนี้ก็จะมาถ่ายทอดนะครับ ประสบการณ์เกี่ยวกับการไปเลือกหมูเลือกแบบใด พันธุ์แบบใด ที่มันตอบโจทย์ให้แก่คนเลี้ยง เราตีบทว่าเราจะ ทำแบบ ขายเนื้อ หรือว่าขายลูก หรือว่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่าวแอดจะมาให้คำตอบในวันนี้ และก็เรื่องเกี่ยวกับการส่งกัน ขนส่งต่างจังหวัดเดี๋ยวบ่าวแอดจะมา ตอบคำถามในวันนี้หมดเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่ จังหวัดนครพนม เป็นลูกเป็นหลานสู่อ้อมอกอ้อมใจนำคือเก่าเด้อครับ เด้อตามมาเบิ่งมาชมนำบ่าวแอดกันครับ เราเลือกแบบใดหมูแม่พันธุ์เนาะครับ เนี่ยวันนี้บ่าวแอดจะพามาดูการอัปเดตนะครับ แม่พันธุ์ที่เราเลือกคัดสรรในคอกหนึ่งที่เราจะเห็นเลยการเจริญเติบโตของจะเป็นพ่อพันธุ์จะเป็นแม่พันธุ์เนาะครับ รูปร่างเพื่อกะ บึกบึนเนาะอ้วนกว่าหมู่เลย เป็นตัวใหญ่กว่าหมู่แบบนี้น่ะ ส่ง เวลากินเก่งแบบนี้เนาะเราจะเห็นแล้วเราจะมีความรู้สึกในคอกนั้น เราก็จะเก็บไว้เนาะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปปล่อยหมด เวลาไปหาแล้วมันหายากครับพี่น้อง ตรงนี้ก็คือเราก็จะมาพลิกแพลงข้ามสายเผาสายพันธุ์ของเราเอง ถ้าเรามีแม่พอกแม่พันธุ์เรียบร้อยแล้วทีเนี้ย ตรงนี้ เหมือนกับบ่าวแอดเนี่ย เราก็จะไปเลือกทีเนี้ยเนี่ยเหมือนบ่าวแอดเลือกมาไว้ในคอกนั้นเราจะไปนับเต้าตัวเมียเนาะว่าเพิ่นมี14เต้าอยู่บ่เป็นทางเลือกก่อนอันดับแรกเลยบ่าวแอดก็จะเลือกที่มี14เต้าเนาะครับ เนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัว14เต้าทั้งนั้นเนาะครับเนี่ยจะ2คอกนะคอกละ2ตัวที่บ่าวแอดไว้น่ะเนี่ยเราไอ เกิดไล่เลี่ยกันเนาะครับเนี่ย จะเป็นคู่เลยบ่าวแอดก็จะเอามาเป็นคู่เพราะว่าแม่พันธุ์บ่าวแอดมันมี 4-5 แม่พันธุ์เนี่ยบ่าวแอดก็จะเก็บไว้เนี่ยเห็นไหมวันนี้เป็นวัน ที่ หมูของบ่าวแอดจะได้กินอาหาร อร่อยๆเพราะว่าอะไร บ่าวแอดจะไม่ผสม กล้วยวันนี้จะให้กินลำและก็หัวอาหารเน้นๆให้กินอาทิตย์ละครั้งเนาะครับในตรงเนี้ยแต่ละวันก็ให้อยู่นิดๆหน่อยๆเนาะครับแต่วันนี้จะเป็นวันพิเศษอาทิตย์หนึ่งบ่าวแอดจะให้กินแบบนี้ วันหนึ่งเนี่ยจะเป็นวันอังคารบ่าวแอดจะให้กินอาหารดีๆแล้วก็จะไปหาพงหาผักเพราะว่ามันจะเป็นวันที่บ่าวแอดหยุดจะให้รางวัลหมูของบ่าวแอดเนาะในการเลี้ยงเราก็ใส่อกใส่ใจด้วยพี่น้องเพราะว่าคนก็ยังจะกินอาหารดีๆเนาะแต่วันนี้ก็จะให้พิเศษหน่อยจะให้เพิ่นกินลำแล้วก็หัวอาหารแซ่บพี่น้องเบิ่งในเพิ่นกินสดเอาสดเอาเด้อพี่น้อง เนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัววันนี้ก็จะ พิเศษเนาะครับไม่สับต้นกล้วยให้กินเนาะแล้วจะมีหญ้าเนเปียอ่อนๆผักกระเฉดอ่อนๆให้เด็กๆกินเนาะครับเพราะว่าอะไรแต่ถ้าเป็นแม่พันธุ์แม่บ่าวแอดจะไม่ให้กินเพราะว่าบ่าวแอดก็เคย ทำคลิปลงไปแล้วเนาะผักกระชงกระเฉดเพราะว่าแม่พันธุ์ที่ตั้งท้องจะไม่ให้กินเด็ดขาดเนาะครับมันเป็นกรดเป็นด่างเนาะครับ มีสาร พิษเนาะครับเพราะว่ามันจะอาจไปทำกระตุ้น ให้ หมูท้องของเรา เป็นอันตรายได้เนาะครับเนี่ยตรงนี้คือเราจะให้กินแม่สาวไม่ได้ให้กินได้เนาะเด็กๆให้กินได้เนาะครับที่ยังไม่ทับก็ให้กินได้เนาะพ่อพันธุ์เนาะครับแต่เราไปเลือกพ่อพันธุ์ทีนี้เราก็จะเลือกพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงเนาะครับในคอกนั้นเนาะ แต่เราจะจำไว้ จะไม่เอาไป ถ้ามีพ่อพันธุ์ในคอกหนึ่งเราก็จะไม่เก็บเราก็จำไว้ว่าแม่พันธุ์ตรงนี้เป็นพี่กับ เป็นพี่น้องกันเราจะไม่ จะต้องเอาไปทับอีกแม่พันธุ์อื่นเนาะครับตรงนี้ก็คือ การไม่ให้เลือดชิด ในการมาเลี้ยงหมูเนี่ยเห็นไหมแม่พันธุ์บ่าวแอดแต่ละตัวเนี่ยที่บ่าวแอดคัดสรร14เต้าหมดเลยนะครับเนี่ย ลวดลายของเพิ่นก็เริ่มลบเลือนแล้วเป็นตัวเมียเนาะครับเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงขนาดเนี้ยน่ะขุนขนาดนี้น่ะ ลูกดกแน่นอนมันส่งลูกเนาะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นเลือดชิดเอามาเลี้ยงน่ะ แค่แกนเลี้ยงยังไงก็ไม่ตัวโตนะครับจะมีคอกหนึ่งมันจะมีตัวหนึ่งที่เลี้ยงยากมากๆเลยแต่เราเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงโตไหมโตแต่ประมาณ4เดือน3เดือน4เดือนแต่เพื่อนๆที่คลอดไปด้วยกันก็ เราก็ ให้เกษตรกรเอาไปหมดเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย สัญชาตญาณของหมูป่าเนาะเนี่ยเราจะเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติแบบเนี้ย บางคนก็อุ้ยต้องให้กินลำตลอดไม่ใช่ครับ ตรงนี้ก็คือปลอดโรค ต้านทานโรคตรงเนี้ยสูงเพราะว่าเราจะ เอาพ่อพันธุ์เลือดร้อยมาทับ ข้ามสายพันธุ์ตลอดไม่ให้หลุดออกจาก เลือดร้อยเนาะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือ เราจะหมุนเวียนตรงนี้เพราะว่า ถ้าเลือดร้อยมันจะต้านทานภูมิคุ้มกันมันจะดีเนาะครับในการเป็นหลอกเป็นโรคหรือเป็นตอกเป็นตุ่มเนาะครับตรงนี้ก็คือ ตัดปัญหาตรงนี้ได้เลยเนาะครับเนี่ยเลี้ยงหมูป่ากินง่ายอยู่ง่ายเนาะครับ เนี่ย วันนี้จะมาอัปเดต แม่พันธุ์สาวของบ่าวแอดเนาะเนี่ยแต่ 4-5 ตัวนั้นก็พร้อมที่จะ คลอดให้บ่าวแอดแล้ว เนี่ย เลี้ยงเยอะๆเนี่ยต้นทุนในการให้อาหารบ่าวแอดก็เลี้ยงมา 3-4 ปีแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเนาะครับ ทีนี้เรื่องการตลาดที่พี่ๆทักทายเข้ามาแต่บ่าวแอดดูไปแล้วก็ยุ่งยากมันต้องไปเพิ่มภาระให้คนที่เขาอยากได้หมูต่างจังหวัด มันต้องไปเก็บค่าปลายทงปลายทางอีกเนาะ ตรงนี้ก็บ่าวแอดก็มานั่งคิดแล้ว เราทำขายในบ้านเราดีกว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเราต้องยุ่งยากต้องไปซื้อตะกงตะกร้าต้องไปตอกลงตอกลัง แบบเนี้ย มันยุ่งยากเฉพาะที่บ้านเรานี่ก็ช่วงเทศกาลก็ไม่พอแล้วเนาะครับทีนี้เกษตรกรท่านใดท่านไปมีโอกาสอยู่ใกล้ๆเนาะครับมาเอาเองเลยดีกว่าบ่าวแอดก็สงสารเขาเราขาย1,000บวกค่า ขนส่งจัดการเอา1,000 กว่าบาทแบบเนี้ยมัน 1,600 เกือบ 2,000 แบบเนี้ยมันมองดูแล้วมันก็ ไม่คุ้มอะครับ บ่าวแอดก็เลยคิดว่า จะไม่ทำดีกว่า เนี่ยเฉพาะที่บ้านเราแล้วก็ขายเนื้อขายเป็นหมูเนื้อก็ได้เนาะ หรือว่า เราจะขายให้ แก่เกษตรกรเพื่อก็แวะเวียนมาเอาตลอดเนาะครับเนาะเนี่ย เราก็เลี้ยงใส่ช่วงเทศกาลแต่ถ้าช่วงนี้นะหมูเรามันราคาลงเราก็เก็บไว้เนี่ยเราก็จะมาขายไปเนี่ยเราก็อัพเป็นราคาขึ้นเป็นถ้าเราบวกเพิ่มไปเดือนนึงถ้า2 เดือน กว่าๆเราให้ตัวละ1,000ถ้าเป็น3 เดือนแล้วเราก็ให้ 2,000 กว่าขึ้นไปแล้วก็อัพไปตามที่เราเลี้ยง ค่าแรงเราอะแหละ เนี่ยบางคนก็มาจองบ่าวแอดไม่ให้จองนะครับอยากได้ก็มาเอาแล้วก็จ่ายกันหน้าคอกเลยเนาะมันสะดวกสบายบางคนจองแล้วก็ไม่มาเอาแบบเนี้ยมันตัดสิทธิ์ให้คนอื่นเขาเนาะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือ ขอโทษ FC ต่างจังหวัดนำเนาะครับเพราะว่าบ่าวแอดมานั่งคิดแล้วก็มันยุ่งยากเนาะครับเราก็ได้ขายตลอดอยู่ในหมูในคอกเราเนาะตรงนี้เราคือเราก็เลี้ยงเราก็รักอยู่ เพราะว่าตรงนี้เราก็อยากให้เนาะครับแต่มันอยู่ไกลกันเหลือเกินแต่ละคนอยู่ศรีสะเกษแบบเนี้ยอยู่โคราชแบบเนี้ยอยู่ประเทศลาวแบบเนี้ยเราก็ต้อง วิ่งเอาหมูไปให้ มันไม่มีเวลาเนาะสำหรับบ่าวแอดที่จะไปทำในจุดนั้นเพราะว่าบ่าวแอดก็เลี้ยงแบบกึ่งเล่นๆ จนมาเป็นแบบนี้แหละแต่บ่าวแอดก็ ไม่ได้สนใจเรื่องราคาที่ว่าจะขึ้นจะลงบ่าวแอดก็ขายของบ่าวแอดแบบนี้เนาะอยู่ในคอก ของเราเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ดูแม่พันธุ์ สวยมากเลยแต่ละตัว เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวก็สวยใหญ่เลยนะครับน่ารักแม่พันธุ์ของบ่าวแอดเราก็สร้างความคุ้นเคยให้แก่ลูกหมูของเราอันนี้3 เดือนแล้วเนี่ย กินเก่ง อ้วนตะมุตะมิเนี่ย ทีนี้ก็มีนะไม่อยากกินแต่ถ้าจะมากินแบบเนี้ย แย่งกันกินแบบเนี้ย4 ตัว พันลูกดก14 เต้าแต่ละตัวที่บ่าวแอดคัดไว้เนาะเนี่ย แต่ละตัวน่ารัก เนี่ยแต่ก่อนไม่ให้จับนะ ทุกวันนี้ น่ารัก นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่เราคัดสรรไว้เนาะที่บ่าวแอด ได้คัดไว้อ้วนตะมุตะมิเนี่ย กินอาหารเนี่ย สวยงามมากเลยเนี่ย บ่าวแอดก็หลงไหลเนาะในความ สวยงามของเขา ลูกรักปาดเปรียว แต่ถ้าเรายังไป เลี้ยงไว้กับตัวผู้ มันก็ จะแอบ ลักขโมยผสม เนาะหรือว่าลักขโมยทับ เนี่ย ทีนี้ถ้าตัวโตขนาดนี้แล้วเนาะ ที่เราจะคัดแยกแม่พันธุ์เอาไว้แค่2 ตัวพอคอกเนี้ยเราก็จะ แยกไปอยู่คอกนั้นอีก2 ตัวเวลาให้อาหาร เพื่อนก็จะได้กินบ่ต้องแย่งกันทีนี้น่ะ คอกละ2 ตัวพอเนาะเราก็จะแยกไปอยู่นั้น2 ตัวส่วนอีกคอกนั้นก็ไว้อนุบาลเด็กๆที่จะเกิดมาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ที่แม่พันธุ์ตัวนี้ที่ ใกล้จะคลอดอีกอาทิตย์หนึ่ง เนี่ย เฝ้าระวังตัวนี้ก็ได้เดือนเต็มๆแล้วนะครับ เนี่ย สักพักหนึ่งเจ้านี้ก็ออกมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ย115 วัน ไม่ขาดไม่เกินแต่ถ้าตัวไหนที่ บ่าวแอดก็เริ่มมาสังเกตนะแต่ถ้าตัวไหนถ้าเพิ่น ได้12 13 แต้มขึ้นน่ะ จะเลยไปนะเป็นอาทิตย์เลย เนี่ย ช่วงเพิ่นกำลังใกล้จะคลอดพยายามนะครับอย่าให้เพิ่นหาไม้มากันคอกไว้ข้างบนเวลาเพิ่นกระโดดขึ้นไปนะอาจจะทำให้เสียหายเหมือนที่บ่าวแอดเลี้ยงมาหลายๆคอกเนาะนี่ตรงนี้สุดยอดเนี่ยอัปเดตแม่พันธุ์ที่เราคัดสรรไว้เนาะสีสันเปลี่ยนจากน้องๆที่เพิ่นอยู่ด้านนอกเนาะเพิ่นก็เริ่มลบเลือนเนี่ยมันก็จะออกลายแบบนี้มันก็จะออกแดงๆทองๆเพราะว่าพ่อพันธุ์เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์เผือกเลือดร้อยเนาะตรงเนี้ยน่ารักเพิ่นชอบให้จับให้บายถ้าเราคุกคีอยู่กับเขาเขาก็จะรักเราเนาะเนี่ยตรงเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยก็เนี่ยรูปลักษณ์เนาะเนี่ย3 เดือนแล้วเนี่ยเราเลี้ยงอีกไปสักพักหนึ่งสักพักมันก็เป็นแม่พันธุ์ให้เราเนี่ย4 ตัวมันแล้วก็จะมีทุนหมุนเวียนเนาะตัวอีก 3-4 ตัวนั้นคลอดส่วนเด็กๆตัวนี้ก็เดือนหน้าอีก2 เดือน3 เดือนก็ทับได้แล้วก็จะมีลูกหมูหมุนเวียนตลอดสวยงามมากเลยเนี่ยการเลี้ยงหมูป่าเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะที่บ่าวแอดได้แนะนำและนำเสนอให้เอื้อยอ้ายเกษตรกรได้เบิ่งตลอดมันจะเป็นความหักความผูกพันเนาะคนเลี้ยงหมูหมูเลี้ยงคนเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวเบิ่งเนี่ยเราจะมาสังเกตเต้าเนาะเนี่ยวันนี้จะอัปเดตสาวๆทั้ง4 ตัวเนาะเนี่ยคอกเดียวกันเลยเนาะตรงเนี้ยเนี่ยแต่พอเสร็จจากนี้เราก็จะไปเอาพ่อพันธุ์เผือกหรือเหมยซานหรือดำภูพานหรือดูล็อกมาใส่แล้วแต่เราเนาะเนี่ยตัวนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเดี๋ยวแยกออกไปอีกคอกหนึ่งจะตั้งชื่ออาหารเดี๋ยวนี้เพิ่งก็เริ่มกินกล้วยสับที่บ่าวแอดทำไว้ให้กินเนาะหลังเลิกงานกลับมาเนาะเนี่ยพามาเที่ยวมาชมคอกหมูป่าบ้านๆของบ่าวแอดเนาะครับบ่ว่าสิตอบ FC เรื่องที่จะส่งหมอกส่งหมูไปแต่ละที่แต่ละที่แต่ละจังหวัดหรือว่าอยู่ฝั่งลงฝั่งลาวเนาะครับที่เพิ่นทักทายบ่าวแอดมาเนาะวันนี้บ่าวแอดก็มาตอบให้กระจ่างแล้วนะครับบางครั้งเนาะครับเราหมูเรายังโตไม่ทันเราก็ไม่อยากจะปล่อยให้ FC เพิ่นไปเนาะครับได้ฟังเรื่องราวเรียบร้อยแล้วเนาะครับบ่าวแอดสิ อำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีเงินทอง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ บุญยู้ สู่ค้ำ รุ่งเรือง เรืองเรือง สุขุสุคนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ปังๆ กันทุกคนนะครับ ไปแล้วเด้อครับ สบายดีครับ